ที่ เอฟ สอง Search เพื่อดูข้อมูลค่ะ กด เอฟ หนึ่ง ค่ะ First Data ค่ะ สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะจะแนะนำการดาวน์โหลดข้อมูลนะคะ จากคอมพิวเตอร์นะคะ ลงสู่กล้อง Total Station ค่ะ ซึ่งกล้องที่มาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้อง GOWIN นะคะ ที เค เอส สี่ศูนย์สอง อาร์ ค่ะ จะเป็นแบบไหนเราไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เข้ามาที่ไฟล์ Excel ค่ะ ป้อนข้อมูลค่าพิกัดนะคะ ให้เสร็จเรียบร้อย บันทึกข้อมูลค่ะ มาที่ไฟล์ Export หรือ Save ตั้งชื่อโฟลเดอร์ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เลือกนามสกุลไฟล์ให้เป็น ซี เอส วี ค่ะ ต่อมามาที่โปรแกรม Topcon Link นะคะ กดที่ไฟล์ค่ะ Open File ค่ะ เลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้เมื่อสักครู่นะคะ กด Open ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นค่าพิกัดที่เราดึงข้อมูลจาก Excel มาค่ะ ทำการบันทึกโดยมาที่ไฟล์ค่ะ กด Save As ตั้งชื่อโฟลเดอร์ใหม่นะคะ โดยเราจะใช้ชื่อว่า test หนึ่ง ค่ะ เลือก Format Name ให้เป็น Topcon จี ที เอส ขีดสองหนึ่งศูนย์ทับสามหนึ่งศูนย์ขีดหนึ่งศูนย์ Coordinate ค่ะ กด Save มาที่ไฟล์ค่ะ Export เลือกโฟลเดอร์ที่เราทำการบันทึกไปเมื่อสักครู่นะคะ มาที่ฝั่งขวาค่ะ เลือกเป็น Topcon Total Station ค่ะ กดที่ Add New Station ค่ะ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ค่ะ มาที่ Port ค่ะ เลือก คอม สาม มาที่โมเดลค่ะ เลือกเป็น จี ที เอส หก ค่ะ มาที่ Advanced ค่ะ เพื่อทำการตรวจสอบข้อมูลให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นกดที่โอเคค่ะ กดมาที่ Test ศูนย์หนึ่ง ค่ะ เลือกที่ไฟล์ เลื่อนลูกศรไปด้านขวามือนะคะ กด Start ค่ะ แล้วเราไปดูที่ตัวกล้องต่อเลยค่ะ มาที่ตัวกล้องนะคะ กดที่เมนู กด เอฟ สาม Memory เปลี่ยนหน้าเพจ เอฟ สี่ มาที่หน้าเพจที่ สาม กด เอฟ หนึ่ง Data Transfer กด เอฟ หนึ่ง จี ที เอส Format กด เอฟ สอง Load Data กด เอฟ หนึ่ง Call Data ตั้งชื่อไฟล์งานของเรา เมื่อตั้งชื่อไฟล์งานเสร็จกดที่ เอฟ สี่ Enter กดที่ เอฟ สาม Yes ตัวเครื่องจะขึ้น Stop ให้เรานะคะ เมื่อตัวเครื่องดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะขึ้นมาหน้าจอนี้นะคะ ต้องการดูค่าพิกัดที่เรานำเข้าไปเมื่อสักครู่ กด เอส ซี ออกค่ะ มาที่เมนูค่ะ กด เอฟ สาม Memory ค่ะ กด เอฟ สอง ค่ะ Search Data ค่ะ กดที่ เอฟ สอง ค่ะ Call Data ค่ะ กด List เอฟ สอง ค่ะ เลื่อนลูกศรหาชื่อไฟล์ของเรานะคะ ชื่อไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อสักครู่ก็จะปรากฏขึ้นหน้าจอนี้ค่ะ กดที่ เอฟ สอง Search เพื่อดูข้อมูลค่ะ กด เอฟ หนึ่ง ค่ะ First Data ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับการดาวน์โหลดข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ลงสู่เครื่องค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการดาวน์โหลดข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ลงสู่เครื่องนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าสามารถแวะชมได้ที่กล้องสำรวจศูนย์รังสิตในตั้งที่ปั๊มราคาเทครังสิตคลองสองปทุมธานีหรือโชว์รูมคีนวันจังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ